ค่ะในบทนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ regular expression นะคะก็ Python ก็จะมีในเรื่องของ regular expression เหมือนกันนะคะ regular expression นะคะก็จะมีไว้สำหรับช่วยในการค้นหาข้อความตาม pattern ที่กำหนดนะคะโดยใน Python เนี่ยจะต้องโหลดโมดูลเสริมขึ้นมานะคะก็คือโมดูล re ตัวนี้นะคะเพื่อที่จะให้สามารถใช้งาน regular expression ได้ซึ่งโมดูลนี้นะคะก็จะมีความสามารถเหมือนกับในภาษา Perl นะคะฟังก์ชันที่ใช้ในการค้นหานะคะก็จะมี match search นะคะแล้วก็จะมี sub นะคะก็จะประกอบด้วยพารามิเตอร์ก็คือ pattern นะคะ pattern ก็คือรูปแบบที่กำหนดเพื่อหาข้อความเหมือนในข้อความแล้วก็ต้องขึ้นต้นด้วยตัวนี้นะคะก็คือ R อย่างนี้เสมอนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือ string string ก็คือข้อความที่ต้องการค้นหานะคะแล้วก็คือ flag นะคะก็คือรูปแบบในการค้นหา option flag นะคะหรือว่ารูปแบบในการค้นหานะก็จะมี I L M S U X นะคะก็คือถ้าตัวแรกนะคะก็คือ R R E dot I ตัวใหญ่นะคะก็คือไม่ต้องสนใจไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็น case sensitive นั่นเองต่อไปนะคะก็คือ R E dot L นะคะก็คือการแปลความหมายนี้ก็จะมีผลต่อกลุ่มตัวอักษรพวก W เล็ก W ใหญ่นะคะแล้วก็เช่นเดียวกับ B เล็ก B ใหญ่นะคะต่อไปก็คือ R E dot M นะคะก็คือการกำหนด dollar sign นะคะตรงตามจบบรรทัดนะคะแล้วก็กำหนด caret นะคะตัวนี้ให้ขึ้นต้นด้วยบรรทัดนะคะ R E dot S นะคะก็คือการใช้เครื่องหมาย dot ตรงตามตัวอักษรใดๆก็ตามที่รวมไปถึงบรรทัดใหม่ด้วยนะคะ R E dot U นะคะก็คือให้ตรงตามข้อความ Unicode หรือว่าสามารถค้นหาแบบ Unicode ได้ด้วย แล้วก็คือตัวสุดท้ายก็คือ R E dot X นะคะก็คือไม่สนใจช่องว่างนะคะ ในส่วน pattern นะคะก็คือ pattern นะคะก็คือรูปแบบที่กำหนดเพื่อหาความเหมือนในข้อความนะคะแล้วก็ต้องขึ้นต้นด้วย R นะคะอย่างเช่นตัวนี้ pattern ถ้าเป็น caret ตัวนี้นะคะก็คือใช้กำหนดจุดเริ่มต้นก็คือต้องเริ่มต้นจากตัวนี้ก็คือให้หาณจุดเริ่มต้นนะคะ dollar sign ก็คือใช้กำหนดจุดสิ้นสุดนะคะเช่นกำหนดจุดสิ้นสุดว่าต้องลงท้ายด้วย Python แบบนี้นะคะ dot นะคะก็คือตรงตัวอักษรใดๆก็ได้นะคะหรือว่าจะยกเว้นตรงตัวอักษรใดๆก็ตามนะคะแต่ว่ายกเว้นการขึ้นบรรทัดใหม่สี่เหลี่ยมนะคะวงเล็บสี่เหลี่ยมก็คือใช้กำหนดขอบเขตของตัวอักษรที่มีเช่น A B C ก็คือให้อยู่ในกลุ่ม A B C เท่านั้นถ้ามีตัวอื่นก็คือไม่ถูกนะคะต่อไปก็คืออภายในวงเล็บเหลี่ยมก็คือมี caret อยู่ก็คือใช้กำหนดขอบเขตตัวอักษรที่ห้ามมีเช่น caret A B C นะคะก็คือห้ามมี A B C นั่นเอง ต่อไปดอกจันนะคะ ใช้แทนจำนวนว่าจะมีเท่าไหร่ก็ได้ หรือไม่มีก็ได้นะคะ บวกก็คือใช้แทนจำนวนที่มีเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัว เครื่องหมายคำถามนะคะ ก็คือใช้แทนจำนวนที่มีไม่เกินหนึ่งตัว และถ้าไม่มีก็ได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ วงเล็บปีกาแล้วก็ n นะคะ ก็คือใช้แทนจำนวนที่มี n ตัวก็คือใส่จำนวนเข้าไปนะคะ ก็คือใช้แทนจำนวน ห้า ตัว สิบ ตัวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะมีเพิ่มคอมมาขึ้นมานะคะ ก็คือใช้แทนจำนวนอย่างน้อย ห้า ตัว สิบ ตัวแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวากันบ้างก็คือวงเล็บปีกา มี n และ m ก็คือใช้แทนจำนวนที่มีอย่างน้อย n ตัวแต่ไม่เกิน m ตัว เช่น ใช้ใช้แทนจำนวนที่มีอย่างน้อย สิบ ตัวแต่ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวแบบนี้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ A vertical bar หรือว่า vertical line นะคะ แล้วก็ B ตัวนี้ใช้กำหนดว่าต้องมีตัวอักษรตัวใดตัวหนึ่ง เช่น จะต้องมีตัวอักษร A หรือ B แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปวงเล็บ R E นะคะ ก็ใช้แทน ใช้กำหนดกลุ่มข้อความที่ต้องการค้นหานะคะ แล้วก็ slash d ก็คือใช้แทน ศูนย์ถึงเก้า นะคะ slash d ใหญ่ก็คือใช้แทนที่ห้ามมี ศูนย์ถึงเก้า นะคะ slash s ใช้แทน t n r f v นะคะ หรือว่าไม่ใช้ t n r f v นะคะ ต่อไป w นะคะ ใช้แทน a ถึง z เล็ก a ถึง z ใหญ่ แล้วก็ ตัวอักษรนะคะ ส่วนถ้าตัวใหญ่ก็คือไม่ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้ regular expression นะคะ ก็ตัวอย่างนี้ ก็คือวงเล็บเหลี่ยม ก็คือการกำหนดขอบเขตก็คือ จะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตนี้จะเป็น p เล็กหรือ p ใหญ่ก็ได้ แล้วตามด้วย Python นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะคำที่ต้องการค้นหาก็คือจะเป็น Python ตัวเล็กหรือ Python ตัวใหญ่ก็ได้นะคะ ต่อไป คำว่า Ruby นะคะ ก็คือจะต้องมี R U B และ Y หรือ E ก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ ต่อไป A E I O U ข้อความที่ต้องค้นหาก็จะต้องอยู่ภายในตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือศูนย์ถึงเก้าก็ได้ A ถึง Z ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แต่ต้องเป็นตัวเล็กเท่านั้นนะคะ อันนี้ A ถึง Z ตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหญ่เท่านั้น อันนี้ก็คือ A ถึง Z ตัวเล็ก A ถึง Z ตัวใหญ่แล้วก็ศูนย์ถึงเก้านะคะ อันนี้ A E I O U ก็คือค้นหาคำที่ไม่มี A E I O U ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ correct ก็คือการตรงกันข้ามนั่นเองก็คือไม่เอาศูนย์ถึงเก้าไม่เอา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ caret ไม่ได้อยู่ในวงเล็บเหลี่ยมแบบนี้ แต่ขึ้นต้นแบบนี้ มันหมายความว่าจะต้องขึ้นต้นด้วย Python แล้วก็ dollar sign ก็คือจะต้องลงท้ายด้วย Python อันนี้ก็จะเห็นว่า pattern ของ regular expression เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยด้วย ซึ่งหากเริ่มต้นเขียนใหม่ๆเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องจำทั้งหมดนะคะ ก็ให้ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะคะจนกว่าจะจำได้หรือว่าหากตอนไหนก็ตามที่จะต้องการค้นหาข้อมูลตัวใดตัวหนึ่ง ก็สามารถกลับมาดูในเรื่องของ pattern ต่างๆ เหล่านี้ได้นะคะ ในอันนี้ก็จะจบในเรื่องของอการใช้งาน regular expression ในภาษา Python ค่ะ